อย่าลืมมาช่วยไอด้วย
เอาไปแล้วไปแล้ว
<laughs>
ไอมาแล้วยูไม่ต้องร้องนะ
เฮ้ยวิ่งติดเฮียอะไรเนี่ย
อย่าลืมมาซองมาด้วยนะ
ฮะลองอะไร
อยู่จะได้ไม่จน จะได้ไม่ต้องเอาตัว
What
แลกกับใครอีก
fuck
ชะงน
มึงพูดภาษาอะไรอยู่วะเนี่ย
ชะงอนชะงอนชะงอนรูนันได้
เห็นแล้ว
จะไอจะไปปั่นเครื่องจู
ไอ้นี่อินจัด
เจอกูเฉยเลย
ช่วยไอปั่น
ไอมาช่วยอยู่แล้ว
สัตว์ได้โดดไม่ทัน
ไอมีเพิร์ก
ฉันมีแทงหลัก
แอบเฮีย
ไม่ต้องห่วงฉัน
ไอเฮียทู
ต้องแทงแล้วล่ะ งับ เฮ้ยไอ้เฮียหลอกก็ไม่เชื่อ
ขยี้คิลเลอร์ ยูจะขยี้เครื่องไม่ได้นะ
ชูชีปะทุชูชีปะทุ นี่แน่
น้าไปช่วยตุ๊กตาปั่นตรงกลาง
ปัก ฟักกูตาย
เจอโกะ
ไม่มีไม้กูตาย
ไปไปช่วยช่วยเขาแทงเลยไอปั่นคนเดียวได้
เจอโกะ
หุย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 
ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก
<laughs>
เย่ทางสาย
ดีจ้า <laughs>
อุ้ย ไล่ต่อไล่ต่อ
น้าน้าเปิดประตูเลยเปิดเลยเปิดเลย น้าดูมีแทงหลังแทงหลังเฮียเลยกูมีเด่นไหม
แทงหลัง ออกได้เลยไม่ต้องรอนะ
เลเบลิน เลเบลิน